ดีค่ะกระซิบบอกเล่านำเสนอให้ชมกับรถกระบะมือสองสภาพสวยนะคะ เหมาะสำหรับการใช้งานมากๆเลยค่ะทุกท่าน เพราะว่านอกจากทรงสวยสภาพดีแล้วนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ นอกจากนี้ยังมีข้อดีอีกนะคะ เพราะว่าเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีดีเซลค่ะทุกท่าน เครื่องประหยัดอีกต่างหากนะคะ คันนี้คือรถ Toyota vigo ค่ะ รถกระบะมือ2ปี 06 เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี พร้อมใช้งาน เดินทางไกลได้ คัสซีสวยค่ะ เครื่องฟิตนะคะ ไม่มีไอ เกียร์ธรรมดา กระจกเป็นมือหมุนค่ะทุกท่าน เอกสารมีครบพร้อมโอนเลยนะคะ เปิดราคามาที่ 128,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ สนใจไปดูก่อนได้นะคะ รถอยู่แถวปิ่นเกล้าค่ะทุกท่านคันนี้ มีเบอร์โทรศัพท์ของผู้ขายอยู่ใต้คลิปตรงคำอธิบายเพิ่มเติมกันด้วย สายตรงไปคุยได้เลยนะคะ นัดหมายไปดูไปทดลองขับก่อนตัดสินใจค่ะ เห็นตัวรถก่อนตัดสินใจดีที่สุดนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านที่สนใจ แอดมินก็เพียงแนะนำข้อมูลเบื้องต้นกันเท่านั้น สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ